สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับออยลี่พาไปเที่ยว ในคลิปนี้ออยลี่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวและไปทำบุญณวัดใหญ่ชัยมงคลที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เราไปกันเลย ขอพาเพื่อนๆเข้าไปสักการะกราบไหว้องค์พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอน ซึ่งเป็นพระประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอังคารนั่นเอง เราก็สามารถเข้าไปสักการะกราบไหว้โดยนำดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เข้าไปสักการะพระองค์ หากใครนะคะ จะเช่าบูชาผ้าห่มไตรจีวรเพื่อคลุมร่างพระองค์ ก็สามารถสอบถามทางวัดได้เลยนะคะ ค่ะตามที่เพื่อนๆเห็นบริเวณวัดร่มรื่น มีทั้งแมกไม้นานาพันธุ์ ดอกไม้หลายสายพันธุ์ด้วย และได้ยินเสียงนกร้องมีกระรอกเดินผ่าน ยังได้กลิ่นอายของเมืองกรุงเก่าด้วยนะคะ ค่ะออยลี่ขอเล่าประวัติวัดใหญ่ชัยมงคลพอสังเขปให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันนะคะ วัดใหญ่ชัยมงคลเป็นอีกหนึ่งวัดสวยของจังหวัดอยุธยา โดยสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น คือในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทอง มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในสมัยอยุธยา รวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่งดงาม ในปีพ.ศ. 1900 เดิมมีชื่อว่าวัดป่าแก้ว ได้รับการขนานนามว่าวัดใหญ่ชัยมงคล ในรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้รับการบูรณะเรื่อยมา และเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง วัดใหญ่ชัยมงคลจึงถูกทิ้งร้าง ซึ่งต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์จึงมีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดขึ้นใหม่ สันนิษฐานว่ามีการสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ครั้งทรงมีชัยในยุทธหัตถี เพื่อเฉลิมพระเกียรติยศของพระองค์ที่ได้รับชัยชนะจากพระมหาอุปราชแห่งพม่า และพระราชทานพระนามว่า เจดีย์ชัยมงคล ในปีพ.ศ. 2135 ต่อมาจึงได้ชื่อว่าวัดใหญ่ชัยมงคลนั่นเอง บริเวณรอบๆดังที่เพื่อนๆเห็น บริเวณรอบๆของพระเจดีย์นั้น จะมีพระพุทธรูปเรียงรายประดิษฐานอยู่อย่างสวยงาม และหากใครเข้าไปกราบไหว้สักการะแล้ว สามารถถ่ายรูปหรือว่าลงคลิป จะถ่ายรูปเป็นหมู่หรือเป็นคณะได้เลย ค่ะไปสักการะกราบไหว้แล้วอย่าเพิ่งกลับกันนะคะ ขอแนะนำอีกสถานที่หนึ่ง นั่นก็คือ พระตำหนักขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งในพระตำหนักนั้นจะมีรูปหล่อของพระองค์ ตั้งอยู่ตระหง่านอย่างสวยงามเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ทางเข้านะคะ ถ้าเพื่อนๆจะไป พอเรากราบไหว้สักการะแล้ว เราก็ไปไหว้ที่ศาลขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งที่บริเวณศาลก็จะมีไก่ซึ่งเป็นไก่ขององค์พระนเรศวรมหาราช รายล้อมเรียงรายกันเลยนะคะ แต่ก่อนกลับนะคะ หากใครอยากได้วัตถุมงคล เอาไว้เป็นขวัญและกำลังใจ ก็สามารถสอบถามที่พระตำหนักขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้นะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณวัด จะมีรูปไก่เรียงรายเป็นสองข้างทางเลย เนี่ยค่ะ วัดใหญ่ชัยมงคล อยากจะให้เพื่อนๆเข้ามาสักการะกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล ใครขอพรอะไรก็ขอให้สุขสมหวังกันนะคะ แล้วก่อนกลับหากใครอยากทานไอศกรีม ที่นี่ก็มีไอศกรีมที่เป็นรูปของทางวัดนะคะ อร่อยเหมือนกันแล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ